มีมุมมีบุกไปที่ตรงนั้นแล้วอ่ะ อะไรนะ มีบุกไปแล้วเหรอ ใช่ มีบุกไปแล้ว และไอ้สองคนนั้นล่ะ โดนพวกมีจัดการไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเองนะนายมีพลังเวทมนต์เหรอ ก็มีอยู่เล็กน้อย โอเค ฝากตัวด้วยล่ะ ไปแล้วนะ เออ โชคดีพวก โชคดี
สิชนะค่ะ
ชนะฉันแล้วก็
ก็ลองดู
ลองดูดิวะ
ยอเปิดวงเวท อย่า
มารู้กูยังไง
อยู่ อย่าประตูเก่ามา ตมิสเอส
มาถึงแล้ว พวกมารู้อ่ะ อย่า นี่เปิดวงเวท จ้า การฝึกฝนเพื่อต่อต้านมูมี่ อึ๊บ